รุดป่ะ
แดดออก
ต่อ
สวิงเดี๋ยวดิ
ไหนนั่นรู้จักตอก่อนนี่
เล่นเบอร์หนึ่งเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกเว้ย
ผิดคิวแล้วผิดคิวแล้ว
ระวังแน่อย่างเงี้ย
ทุนเหรอ
เฮ้ยเต็งมา
ผิดคิวแล้ว
ลอยแล้ว
ลอยแล้วลอยแล้ว
อย่าไปทุนนะเว้ย
ผิดคิวแล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
นี่นี่นี่
ทั้งมันเอาให้ได้ตัวไว้ก่อนชี้ป้ายังไหม
ไอ้แจ็ค เบาได้เบา
นี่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 โกนี่นี่นี่มานี่ลองนี่
ได้ใช่ไหน
ไอ้โบทีวะ
เอาลง
ไอ้โบทีวะ
โอ้โหเดี๋ยวจะที่ร่นนะนะ
สว่าง
กดดิ นะเด้
เบ็ดเบอร์หนึ่งเด้อ
ยังไงเนี่ยสวาย
ตัวใหญ่ไหมโก
เดี๋ยวนึงโกโก
โกตัวใหญ่ไหม
ใหญ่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 
เบอร์หนึ่งเด้อ
สามสี่โลอ่ะ มีแน่
ไอ้โต๊ดที่ทำงานแล้วไอ้โต๊ดมาแล้ว
อย่าเพิ่งคุยยังไม่ขึ้นเลยยังไม่เข้าสวิง
ๆนี่ไง
มาแล้ว อุ้ย
เดี๋ยวเบ็ดที่ใต้เลย
แมงใส่หน้ากูด้วยนะ
หายไปแล้ว
นึงเหรอ
ไม่ยอม
เดี๋ยวเบ็ดยืด
มันเห็นคนอะดิมันเลยแตกตื่น
โอ้โห คนหวาน
ส่งไปให้โอดูเลย
ความว่าง
อือหือเปียกหมดเลย
กินเบ็ดเล็กเว้ย
เดี๋ยวลงไปในน้ำเลย
โอ้ไม่ไหวอะสิ
ขอตัวมีเพื่อนเดะ
ไม่ยอม
มาเดี๋ยวเด็กก็หน่อย
ตักเถอะ มาเดะท่าไม่ดีเลยว่ะ
ไม่ยอมเว้ย มาแล้วมาแล้ว
เล่นตัวเกิน
มันสวิ่งมันยาวแค่นั้นเหรอ
บางเอาช้อนได้ป่ะเด็ก
สวิงเราไม่มีหรอ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟอยู่ไหมเย้ ก๊อฟ
อยู่ป่ะ
เออตักไปยก
ยกเลยยกเลยเออ
ยก หลุดที่ไหนล่ะ
เอาไป
แต้มที่หนึ่งมาแล้วค่
แต่แล้ว
ห้ากิโล
ะ
ใช้ได้บ่รู้ไอเด็กกิโลมีอยู่ป่ะกิโลหิ้วอะ
ไม่มีเอาครีมปดห้อยห้อยเอาครีมไปรู้มั้ย